ขยี้ตารัวๆ เปิดภาพลับบนถนน ณเดชน์ คูกิมิยะทำแบบนี้ ป๋อณัฐวุฒิต้องเอ่ยปาก ณเดชน์สุดชิลขี่มอเตอร์ไซค์วินเทจไปออกกำลังกาย แฟนคลับฮือฮา ความหล่อกระจายเต็มสี่แยกอโศกเลยทีเดียว พระเอกสุดชิลและเรียบง่าย ยกให้หนุ่มคนนี้เลย ณเดชน์ คูกิมิยะ ที่หากมีวันว่างและไม่ได้เร่งรีบอะไร เจ้าตัวจะใช้บริการรถสาธารณะเป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า มอเตอร์ไซค์รับจ้าง หรือบางทีแฟนคลับก็จะได้เห็นณเดชน์ขี่มอเตอร์ไซค์วินเทจอยู่ในซอยทองหล่อบ้าง หรือจะอยู่กลางถนนบ้าง ล่าสุดณเดชน์ทำสี่แยกอโศกฮือฮามากๆ เมื่อเจ้าตัวขี่มอเตอร์ไซค์วินเทจออกมาเฉิดฉายอยู่กลางถนนใหญ่ บอกเลยว่าความหล่อของณเดชน์นั้นทะลุหมวกกันน็อกออกมาเลยทีเดียว คนว่าเท่แล้วมอเตอร์ไซค์วินเทจ Yamaha RXS เท่มากกว่าคูณ 3 ไปเลย ล่าสุดทางด้านป๋อณัฐวุฒิเคลื่อนไหวทันทีหลังเห็นณเดชน์ คูกิมิยะแต่งตัวง่ายๆแว้นมอเตอร์ไซค์โดยทางด้านป๋อณัฐวุฒิได้ออกมาโพสต์รูปของณเดชน์ คูกิมิยะพร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าเออดีดีไอ้น้องมันต้องแบบนี้ไม่ต้องโชว์รวยใครก็รู้ว่ามีมากด้วยโชว์ความสมถะกินง่ายอยู่ง่ายดูสิแต่งเนื้อแต่งตัวก็ง่ายๆแหมถูกใจพี่ซะเหลือเกินได้ใจพี่ไปเลยน้องนะดูด